หกวันสามล้านเหตุการณ์กลัวหมอฟันมากจริงๆ
มันไม่ได้แบบน่ากลัวมากขนาดนั้น
แต่กลัวแต่เรากลัวเสร็จแล้วค่ะหน้าเบี้ยวไปหมดเพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าพูดไปน้ำลายไหลไปหรือเปล่าเอาเป็นว่า <laughs> คือตื่นเช้ามานะลิ้นจี่ยังอยู่ที่เดิม คือฉันเศร้าฉันไม่ได้นอนฉันก็กลับมาเล่นกับเพื่อน entertain เพื่อนต้องทำตัวร่าเริงเดี๋ยวเพื่อนด่าอีก พวกเธอมาจริงๆหรอ ฉันนะบอกทีมงานว่าฉันจะเปลี่ยนวีเนียร์ใหม่ ที่บอกว่าทำใหม่เนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ คือหลายคนไม่รู้ว่าคริสเนี่ยทำวีเนียร์มาเมื่อประมาณ แปดเก้า ปีที่แล้ว วีเนียร์เนี่ยเขามีอายุขัยของเขานะคะ คือประมาณ แปดถึงสิบ ปี แต่คราวนี้เนี่ยของคริสเนี่ยอยากจะทำใหม่เนื่องจากว่าเออมันมีบางชิ้นที่มันแบบว่ากร่อนหรือว่าชิปหรือนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกทำใหม่ทั้งปากเลยแทนที่จะทำแค่ซี่เดียวค่ะ แต่ว่ากลัวหมอฟันมาก เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่กำลังคิดว่าจะทำวีเนียร์หรือว่าจะเปลี่ยนจากอันเก่าเป็นอันใหม่วันนี้ค่ะ ไปพร้อมๆกัน กลัวหมอฟันมากจริงๆ วันนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาล บี ไอ ดี เอช นะคะ เป็นโรงพยาบาลฟันที่อยู่ใกล้บ้านคริสแล้วก็สะดวกสบาย กลัวหมอฟันมาก มันไม่ชอบเสียงอ่ะ ฉันเคยได้ยินยายจูนภรรยาของพี่เปิ้ล
มีลูกหลายคนแล้วบอกว่าลูกฟันผุทั้งปากเลยแล้วจูนก็มาเล่าให้ฟังสไตล์มนุษย์แม่ว่า
ให้เข้าโรงพยาบาลไปเลย แล้วก็ฉีดยาสลบลูกเลย แล้วก็ลูกก็ทำฟันทั้งปาก ตื่นขึ้นมาแล้วก็เสร็จเลย ความคิดนี้มันฝังอยู่ในหัวว่าแบบ
มันวางยาสลบได้เหรอมันวางยาสลบได้
ตื่นมาฉันสวยเลยอะ search แล้วเจอโรงพยาบาลนี้ว่าวางยาสลบได้ วันแรกมาเลยคุณหมอก็บอกว่าของคุณคริสไม่ต้องวางยาสลบครับ และวางไม่ได้เพราะว่าผมต้องการให้คุณคริสแบบกัดฟันทำพิมพ์นั่นนี่นู่นฝันสลายสุดๆ คุณหมอบอกแล้วว่าต้องอยู่บนเตียงประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการเตรียมตัวของคริสนะ ถ้าต้องนอนนานขนาดนั้นเอาอะไรมาบ้าง หูฟัง โหลดหนังสือจาก Audible จะนอนฟังหนังสืออะไร ให้มันแบบเราไม่ต้องได้ยินแต่กืดกาดกืดกาดตลอด อันที่สองที่เอามาคือลิปมันเธอ ถ้าอ้าปากนานๆนะตรงเนี้ย เดี๋ยวจะเป็นแบบเหมือนเป็นแผลคล้ายๆจะเป็นปากนกกระจอก เพราะมันอ้าปากนานเกินไป อีกอันนึงคือใส่เสื้อผ้าให้แบบสบายๆ เพื่อความไม่อึดอัดเวลาเรานอนทำฟันนานๆนะคะ
การทำวีเนียร์เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องสลบหรือว่าแบบหลับไปตอนที่ทำมันไม่ได้แบบน่ากลัวมากขนาดนั้น
แต่กลัวแต่เรากลัว
การทำวีเนียร์คือยังไงก็ต้องมีการกอฟันนิดหน่อย เวลาที่กอฟันเนี่ยมันอาจจะเสียว ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการฉีดยาชา จริงๆคนไข้หลายๆคนก็คือหลับได้นะฮะตอนที่แบบทำไปเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่ามีความเสียวหรือว่าปวด
รอบที่แล้วอะคุณทำนานมากแล้วก็เจ็บด้วยเพราะมันต้องกรอฟันจริงๆ feel ประมาณอย่างนี้เธอใครทำเล็บเจลกอหน้าเล็บนิดหน่อยอย่างนั้นอะรอบที่แล้วอะมันทำใหม่คุณคริสก็ต้องกอฟันเยอะเพื่อที่จะแปะวีเนียร์ขึ้นไปบนพื้นผิวแต่รอบนี้
แค่เอาวีเนียร์ออกแล้วก็ทำความสะอาดฟันเก่าแล้วก็
แปะเข้าไปใหม่
ตอนนี้เรามีเลเซอร์ฮะเป็นแบบ Erbium YAG ที่มันสามารถที่จะ remove วีเนียร์เก่าออกได้แบบง่ายดาย
มันไม่ต้องยืดยืดยืดอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แทนที่แบบซี่หนึ่งจะใช้เวลาแบบเป็นสิบนาทีคือแบบไม่ถึงนาทีก็คือสามารถที่จะแบบเอาออกได้
ไม่ถึงนาทีจับเวลาค่ะคุณหมอ
มันก็จะแบบรวดเร็วแล้วหลังจากนั้นก็ใส่วีเนียร์ชั่วคราวกลับไปได้ละ
วีเนียร์ชั่วคราวดูแลยังไงเห็นคนแบบวีเนียร์ชั่วคราวหลุดกันหลายคน
วีเนียร์ชั่วคราวนี้มันเป็นวัสดุคล้ายๆกับวัสดุที่ใช้อุดฟัน มันก็ไม่ได้แข็งแรงมากเหมือนกับเซรามิกวีเนียร์มันจะแน่นหรือมันไม่แน่นขึ้นอยู่กับหมอใช้กาวมากน้อยแค่ไหน ว่าจริงๆลอง
เดี๋ยวมันต้องเอาออก
เดี๋ยวต้อง remove ออก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบเสียเวลามากๆวีเนียร์ใหม่ที่จะแปะเข้าไปมันอาจจะเกิดความไม่แนบได้เพราะมันมีชั้นของกาวที่เราใช้แปะ
ตอนนี้จะขึ้นเขียงแล้ว สรุปวันนี้ทำนานไหมคะ
คิดว่าไม่นานน่าจะสองชั่วโมงน่าจะเสร็จ เวลาที่กอแต่งผิวฟันมันมันต้องใช้ความละเอียดมากๆ ความน่ากลัวมันจะเกิดขึ้นแค่ตอนก่อนทำฮะ หลังจากที่ฉีดยาชาไปแล้วคือทุกอย่างมันนิ่งมาก ไม่ว่าจะกี่ชั่วโมงก็คือมันไม่ได้มีความน่ากลัวเกิดขึ้นเพิ่มเติมแล้ว
สองชั่วโมงเริ่มเลยให้มันจบ เสร็จแล้วค่ะหน้าเบี้ยวไปหมดเพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าพูดไปน้ำลายไหลไปหรือเปล่าเอาเป็นว่า
ตอนแรกเต็มสิบกลัวเท่าไหร่ก่อนทำ
<laughs> ยี่สิบสอง
แล้วตอนทำจริงกลัวเต็มสิบกลัวเท่าไหร่
สรุปหมอทำสองชั่วโมงเป๊ะเลยนะคะเดี๋ยวคืนนี้มาเล่าให้ฟังดีกว่าตอนหายชาแต่ตอนนี้สุดๆไปเลยชาแบบทำฟันเสร็จปุ๊บแล้วอยากไปฉีดปากไปใครอยากไปออเทอร่าไปมันชาอย่างนั้นเลย มา อันนี้เป็นวัสดุชั่วคราวนะคะซึ่งคุณหมอก็แนะนำว่าแบบเธอก็อย่าซ่าไปแบบกัดแอปเปิ้ลอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะหลุดหนึ่งอาทิตย์นี้ก็ใช้ชีวิตแบบระมัดระวังเอาล่ะตอนนี้ฟันก็ ดีขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มละคริสทำฟันตอน สิบโมงน่าจะเข้าไปประมาณ สิบโมงครึ่งออกมาตอนเที่ยงครึ่งจริงๆ อย่างที่คุณหมอบอกว่าประมาณ สอง ชั่วโมง มันเลิศมากไม่เจ็บเลยค่ะคุณหมอ แต่ไอเสียงที่แบบว่าดังซืดซาดซืดซาดอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ได้ยินอยู่แล้วอะเนาะอันนี้ก็บอกไว้สำหรับคนที่กลัวหมอฟัน กลัวเสียวฟัน คุณหมอฉีดยาชาฉ่ำพอมันหายชาแล้วอะมันจะมีความรู้สึกว่ามันเสียวๆข้างในข้างในฟันแต่ว่าไม่ไม่ได้เยอะทนได้ไม่ไม่ได้เสียวทรมาน แต่รู้สึกมันไม่ใช่ว่าเคี้ยวไม่ได้นะ แต่มันเหมือนจะเกิดอาการแบบขี้เกียจเคี้ยวอะเหมือนขี้เกียจจะรู้สึกมันอะไรเงี้ยข้าวเย็นของคริสวันนี้ก็เลยเป็นนี่ค่ะ โจ๊ก spinach หมูก้อนนี่น่ากิน เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูว่าจะดีขึ้นไหมเดี๋ยวมาบอก วันนี้เป็นวันที่สามของการทำวีเนียร์แบบใส่ฟันไม่ถาวร วันที่สองลืมถ่ายเพราะว่าพอยาชามันหมดฤทธิ์หมดฤทธิ์จริงๆแล้วเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเสียวฟันนะเธอ แต่อันเนี้ยขึ้นอยู่กับคนนะเพราะว่ารุ่นน้องคริสทำอ่ะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เสียวอะไรเงี้ยแต่คริสอะเป็นคนแบบฟันมันนิ่มอ่ะมันอ่อนแอก็เลยเสียวฟันแต่การเสียวคือเสียวเสียวทั้งแผงนี้หมดเลยเนาะแต่พอวันที่สามวันเนี้ยดีขึ้นแล้ว เวลาเคี้ยวอ่ะคริสก็จะเอาอาหารอะ ใส่เข้าไปในปากลึกๆก่อนแบบมันไม่ให้มันโดนน้องฟันที่ไม่ถาวรเนาะตอนนี้หนีมาเขาใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าฟันแตกหรือชำรุดหรืออะไรอย่างเงี้ยวิ่งกลับไปกรุงเทพไปให้คุณหมอซ่อมไม่ได้ โอ้โหหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาจากวันนั้นที่เดินออกจากที่นี่จนถึงวันนี้ที่กลับเข้ามาตามนัดคุณหมอหกวันสามล้านเหตุการณ์เนื่องจากคราวที่แล้วอ่ะเราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่เจ็บเลยอ่ะวันนี้ก็เลยเตรียมตัวนอนเลยค่ะตอนที่ทำกับคุณหมอเพราะไม่ได้นอนมาสองคืนแล้วย้อนเวลาไปสองคืนที่แล้วอยู่เขาใหญ่เนาะเล่นกับเพื่อนจนถึงแบบตีหนึ่งกว่าเข้าห้องไปตีสองลิ้นจี่ปกติทุกอย่างร่าเริงปกติทุกอย่างเข้าไปในห้อง น้องนั่งแล้วก็ เหมือนแบบหายใจไม่ออกอย่างเงี้ยคริสก็ไม่รู้มันเป็นอะไรเข้าไปอาบน้ำออกมาอยู่ที่เดิมท่าเดิมอย่างเงี้ยก็นั่งดูมันจนตีสามมันไม่ดีขึ้นแล้วก็ไม่นอนลงแล้วก็ไม่หลับวิ่งไปโรงพยาบาลสัตว์ปากช่องเจอหมอ emergency หมอบอกว่าให้ใส่ตู้ออกซิเจนก่อนนะครับแต่คิดว่าน่าจะน้ำท่วมปอดไม่รู้ทำไงครึ่งชั่วโมงคริสก็ไปนั่งง่วงรอประมาณตีสี่ครึ่งก็กลับบ้านคริสตื่นเช้ามานะลิ้นจี่ยังอยู่ที่เดิม ยืนโอ้ยคริสร้องไห้เลยอ่ะก็เลยรีบพาเขาส่งกลับไปที่โรงพยาบาลตอนเช้าที่มีหมอมาแบบครบเซตแล้วอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายหมอบอกเออหัวใจโตแล้วน้ำท่วมปอดต้อง admit ลิ้นจี่ใน ไอ ซี ยู อันนี้คือหัวใจหมาปกติ
ใช่ที่ควรจะเป็นเนาะแต่เนี้ยของน้องลิ้นจี่ค่ะอืม
ค่ะ สุดๆ จีจี ถึงกรุงเทพแล้วคนเก่งลิ้นแดงแล้วค่ะจีจีสู้สุดๆเก่งมากค่ะคนสวย ในขณะเดียวกันไปเขาใหญ่ทำไมคือจริงๆกลุ่มนี้นัดไว้นานมากแล้วมันค่อนข้างจะวุ่นวายเพราะว่าเต็มทุกห้องหนึ่งครอบครัวสมมติครอบครัวคุณเจนสุดา
ก็มาพร้อมสามีคุณเจนสุดาลูกสองคนบวกกับพี่เลี้ยงเด็ก
ครอบครัวนี้ห้าคนละครอบครัวคุณข้าวโพดอีกห้าคนคุณวุ้นเส้นและคุณสามีแล้วก็ดิฉันแล้วก็หมาสองตัวคือมันเต็มทุกห้องจริงๆเลยถ้าใครอ่ะเอ๊ะนึกภาพไม่ออกว่ามันแบบเฮ้ยมันเต็ม capacity ยังไงอ่ะแนะนำให้ไปดูในรายการ Coming Home นะคะเพื่อนสาม Family พร้อมลูกอีกสี่คนคือฉันเศร้าฉันส่งลิ้นจี่เสร็จปุ๊บฉันไม่ได้นอนฉันก็กลับมาเล่นกับเพื่อน entertain เพื่อนคือเพื่อนเขาก็มี plan อยู่แล้วนะ
เดี๋ยวไปกินร้านนี้ไปกินร้านนี้พาลูกไปเที่ยวตรงนี้
แต่ใจก็แบบเป็นห่วงลิ้นจี่แต่ก็ต้องทำตัวร่าเริงเดี๋ยวเพื่อนด่าอีก
จุดชมวิวผาตรอมใจ อุ้ยตรอมใจผาเดียวดายค่ะ
กินกี่คนคะ
ก็
กินกี่คนคะ
คนสวยๆค่ะเพื่อน
โอ้ my god เป็นหิวเป็นอะไร บูม บูม บูมเกินไปปะ
สตรอเบอรี่
อืมสุดๆไปเลยครับสำหรับใครที่กังวลว่าใส่ฟันชั่วคราวของวีเนียร์แล้วเนี่ยในช่วงอาทิตย์นั้นนะกินไม่ได้เลยหรอกินได้ทุกอย่างแต่เพียงแค่ว่าอาจจะกัดไม่ได้อย่างคริสอย่างเงี้ยกินกล้วยทอดก็เผลอแบบจะกัดวิไม่กัดดีกว่ากลัวกลัวมันแตกก็เลยบิแล้วก็เอาเข้าไปในปากพอบิแล้วเอาเข้าไปในปากเนี่ยคือกินได้ทุกอย่างสเต็กหมูปลาเปลืออะไรกุ้งเกิ้งอะไรกินได้หมดเลย วันนี้ก็คือจะเป็นทำฟันแบบใส่วีเนียร์จริงแล้วรักษาดีมากค่ะคุณหมอ
เยี่ยมเลยครับ
วันนี้ขั้นตอนของเราก็คือเอา temporary ออก
ครับก็ ใช่ clean ผิวฟันให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะลองเซรามิกวีเนียร์ไปที่ผิวฟัน มันก็จะมี สองสาม อย่างที่เราจะมาคุยกัน ก็คือเรื่องของสีแล้วก็เรื่องของรูปร่าง สีของของวีเนียร์เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายมาก ตั้งแต่สีเข้มหรือว่าสีที่แบบขาวมากๆ ถ้าเกิดว่าเราทำแค่ไม่กี่ซี่ แน่นอนว่าเราจะเลือกสีให้มัน match กับซี่ข้างๆที่เป็นอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำทั้งหมดเลยก็อาจจะเลือกแบบที่เราชอบเลยเซรามิกวีเนียร์เนี่ยมันมีลักษณะเป็นแก้วอะฮะเวลาที่เราใช้ไปนานๆเนี่ยสีมันก็จะไม่เปลี่ยน ไม่ติดคราบไวน์ฮะเพราะมันมีลักษณะที่เป็นแก้ว เพราะฉะนั้นก็คือจัดไปได้เลยเต็มเต็มที่
หมอชอบสีนี้แล้วค่ะ
ได้วันนี้หมอก็ทำสีเท่าวันนี้มาให้ หลังจากที่เรา fix วีเนียร์ตัวจริงไปแล้วเนี่ยเราสามารถจะใช้ชีวิตปกติได้เลยครับ คือจริงๆมันเหมือนกับฟันธรรมชาติ
ฟันปกติ
ใช้ไหมขัดฟันได้ในทุกๆซี่ จะใช้แปรงสีฟันปกติ หรือแปรงสีฟันไฟฟ้าก็ไม่ได้มีผลอะไร การเคี้ยวหรือว่าการใช้งานจริงแล้วเนี่ยเซรามิกวีเนียร์มันไม่ได้อ่อนแอ มันแข็งแรง แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเซรามิกเนี่ยต่อให้มันแข็งแรงยังไงมันก็มีโอกาสที่จะแตกได้บ้าง ที่ทำมาส่วนมากลักษณะของการแตกมันจะไม่ได้แตกทั้งชิ้นนะมันจะแตกแบบเป็น chipping ตรงปลายฟันหรืออะไรเงี้ยนิดหน่อย โดยส่วนตัวเวลาที่ทำวีเนียร์ให้กับคนไข้ขอแค่อะไรที่มันแข็งแบบ texture เหมือนน้ำแข็งหรือกระดูกเนี่ยขอให้แบบ
เว้นเว้นระวังระวังหน่อย
งดหน่อยแค่นั้นแต่ถ้าเกิดเป็นผักแข็งหรือว่าผลไม้แข็งตามสบายได้เลย
หอม คุณหมอคะ ไม่ได้นอนมาสองวันคุณสามารถหลับได้ปะ
หลับเลยครับอย่าปลุก
เพิ่งตื่นค่ะทำเสร็จแล้ว ตอนนี้หน้าชามากปากชามาก เดี๋ยวจะมาถ่ายฟัน after ให้ดูอีกทีนึงว่าสวยขนาดไหนคริสมั่นใจว่าสวยมาก ขอบคุณ บี ไอ ดี เอช ด้วยนะคะ ที่ดูแลคริสเป็นอย่างดี โรงพยาบาลนี้เนี่ยเวลาเดินเข้ามาคริสรู้สึกว่าเหมือนมา wellness center อะสำหรับใครที่แบบมีปัญหาเรื่องฟันกลัวหมอฟันอะไรอย่างเงี้ยลองมาปรึกษาดูค่ะ เขาทำทุกอย่างเลยสรุปให้ว่าวีเนียร์ไม่เจ็บอย่างที่คิด ตอนนี้ทำฟันมาแล้วประมาณ ห้า วัน รอบที่ทำใส่ชั่วคราวเนี่ยมีการเสียวฟันเนาะแต่พอใส่อันจริงเข้าไปเนี่ยวันแรกคุณก็ทำใจละโอ้ยพรุ่งนี้ต้องตื่นมาเสียวฟันอีกแน่เลย ปรากฏว่าไม่เสียวฟันเลย เรารู้สึกว่ามันแข็งแรงกว่ามากเลิศมันเลิศมาก ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะทำวีเนียร์แล้วแบบสงสัยว่าเอ้ยมันเป็นยังไงขั้นตอนมันเป็นยังไงนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเดินทางไปพร้อมๆคริสมาเรียบร้อยแล้วเนาะยังไงก็ตัดสินใจดูกันละกันค่ะ แล้วก็ปรึกษาโรงพยาบาลฟันที่เขาเชื่อถือได้ปลอดภัยนะ เพราะว่ามันเรื่องใหญ่เหมือนกันในการทำวีเนียร์เนาะเพราะว่าเขาต้องกรอฟันจริงของเราออกไปเพื่อที่จะแปะวีเนียร์ที่สวยกว่าให้กับคุณนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพฟันที่แข็งแรงค่ะ เอาละค่ะจบ vlog นี้นะคะสำหรับการทำฟันนะคะ ใครที่กลัวฟันเนี่ย confirm ว่าไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวนี้นวัตกรรมใหม่ดีเลิศใครชอบ vlog แบบนี้นะคะ อยากให้คริสทำอะไรแบบนี้อีกนะคะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆว่าอยากเห็นคริสไปทำอะไรค่ะ แต่ตอนนี้ที่แน่ๆ ฟันสวย